คำถามแรกนะครับบอกว่า ตอนเดินจงกรมแล้วมีความคิดผุดขึ้นทำให้การสังเกตฝ่าเท้าที่กำลังสัมผัสพื้นไม่ต่อเนื่องแบบนี้ควรสังเกตความไม่เที่ยงของความคิด หรือไม่ต้องสนใจความคิดนั้นแล้วกลับมาทำความรู้สึกที่ฝ่าเท้าทันทีนะ มันมีสองแบบนะ ขอให้ท่องไว้แม่นๆว่าที่เรานั่งสมาธินะทำอานาปานสติหรือว่าเดินจงกรมก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องการให้จิตนะ มันเห็น ความไม่เที่ยงหรือเห็นความไม่ใช่ตัวตน ของอารมณ์สมาธิ นี้เราก็ต้องพิจารณาว่าณขณะนั้นเนี่ยจิตมีความพร้อมที่จะเห็น ไอ้ สิ่งที่กำลังปรากฏเนี่ย โดยความเป็นอะไร ระหว่าง สิ่งที่ถูกรู้ กับสิ่งที่มันจะกำลังพร่าเลือนมองไม่ชัดจิตยังไม่โฟกัสถ้าหากว่าจิตยังไม่โฟกัสดีนะครับตอนนั้นแสดงว่าความฟุ้งซ่านมีกลุ่มก้อนหนาแน่น เราต้องเอาชนะความฟุ้งซ่านก่อน ยกตัวอย่าง ในคำถามนี้ถ้าเราเดินจงกรมแล้วเกิดความคิดขึ้นมานะเราจะดูอะไรระหว่างฝ่าเท้ากระทบกับดูความคิดโดยความเป็นของไม่เที่ยง คำตอบคือถ้าความฟุ้งซ่านมันยังเกาะกลุ่มหนาแน่นนะ ให้กลับมาดูที่ฝ่าเท้ากระทบ เพื่อที่จะแย่งพื้นที่ความฟุ้งซ่านให้ได้ก่อน จิตมันยังไม่พร้อมที่จะเห็นความไม่เที่ยงหรอกจิตยังไม่มีความสามารถมากพอที่จะแยกออกไปเป็นผู้รู้ว่า ความฟุ้งซ่านมันเป็นแค่ภาวะความไม่เที่ยงอย่างหนึ่งนะ เราต้องเอาความสงบให้ได้ก่อนพูดง่ายๆเอาสมถะให้แข็งแรงก่อน นะ อย่างเดินเดินเดินไปรู้สึกถึงเท้ากระทบแปะแปะแปะไปเนี่ย แล้วมีความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นมา หนาแน่นเลยนะแล้วก็เราดูความฟุ้งซ่านนั้นไม่ออกเราก็กลับมาซอยเท้าเร็วขึ้นนะเดินเร็วขึ้นเพื่อให้ ภาษากระทบเนี่ยมันมาแย่งพื้นที่ แล้วถ้าหากว่าเรารู้แบบไม่เร่งนะรู้เท้ากระทบแบบไม่เร่งไม่ เหมือนกับรีบร้อนนะ เราก็จะรู้สึกว่าเท้ากระทบที่มันกระทบไปแปะแปะแปะนั้นเนี่ย มันกลับมาชัดขึ้น แต่ถ้าเราเร่งร้อนนะอาการเร่งร้อนมันจะชัดแทนเท้า ลองสังเกตตรงนี้ดีๆนะถ้าเราใจร้อนแล้วก็อยากรู้เท้ากระทบแทนที่ทำให้ความฟุ้งซ่านมันหายไปทันทีมันจะกลายเป็นความรู้สึกว่า ใจเราเนี่ย มันมีอาการแข็งๆทื่อๆแปลกๆนั่นแหละตัวนี้แหละที่เกิดขึ้นจากการที่เราเผลอไป เร่งร้อนนะใจร้อนที่จะรู้เท้ากระทบ นี่ถ้าเรารู้เท้ากระทบได้พอดี มันจะมีความรู้สึกว่า ใจเนี่ยมันเร่งๆขึ้นมาแป๊บหนึ่งแล้วสงบลงได้ กายเนี่ยมันอาจจะแข็งๆเกร็งๆขึ้นมาแล้วก็อ่อน ผ่อนคลายลงกล้ามเนื้อผ่อนคลายลง นี่คือจุดสังเกต พอเรารู้สึกถึงเท้ากระทบได้นานพอนะมันจะมีความรู้สึกทรงตัวนิ่งแล้วก็เห็นออกมาจากข้างในคือมันเริ่มเกิดนิมิตขึ้นมาจากใจที่นิ่งนะเห็นเป็นกายเนี่ยที่กำลังก้าวเดินกระทบกระทบกระทบอยู่เห็นจากข้างในไม่ใช่เห็นจากสายตาภายนอก พอเราเริ่มรู้สึกว่าใจมันว่างกว่าเดิมความฟุ้งซ่านมันเบาบางลงกว่าเดิม อันนี้แหละที่เริ่มพร้อมจะเห็นความฟุ้งซ่านในขณะเดินจงกรม นะ กล่าวคือ เมื่อใจเรานิ่งนะอยู่กับเท้ากระทบเป็นหลักแปะแปะแปะไป ใจไม่เคลื่อนไปไหนอยู่ไปได้ตั้ง2รอบ3รอบหรือเป็น10รอบ20รอบ ใจนี่ไม่เคลื่อนเลยมีแต่ความเบามีแต่ความนิ่งมีแต่ความสงบนะรู้สึกถึงเท้ากระทบที่อ่อนสลวย ไม่มีความแข็งไม่มีความเกร็งกล้ามเนื้อส่วนใดส่วนหนึ่ง ใจแบบนั้นแหละ ที่เริ่ม มีความพร้อมมากพอที่จะไปรู้ความฟุ้งซ่านโดยความเป็นของไม่เที่ยงได้ กล่าวคือ นะพอมีสักรอบหนึ่งใจเรามันเริ่มเคลื่อน มันจะรู้สึกไงว่าเคลื่อนจากโฟกัสนะที่มันนิ่มๆนวลๆสบายๆรู้สึกถึงเท้ากระทบอย่างอ่อนสลวยไปเนี่ยนะใจมันเงียบๆแล้วเสร็จแล้วมีอยู่รอบนึงที่มันเริ่มมีอะไรผุดขึ้นมา เป็นความฟุ้งเป็นความกระจายเป็นความรู้สึกว่า อยากจะแล่นออกไปข้างนอกอยากจะ ออกไปหา อาหารอันโอชะ ของจิตนั่นคือเรื่องราวที่เกี่ยวกับกามคุณห้าหรือว่าความบันเทิงที่เราติดใจพึงใจ พอเรารู้สึกแวบขึ้นมาณขณะที่ใจกำลังว่างใจกำลังใหญ่ใจกำลังมีกำลัง ไอ้ความฟุ้งซ่านตรงนั้นจะเป็นเหมือนกับเศษผง ที่ปลิวเข้ามา ให้รู้นะว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นณขณะก้าวกระทบก้าวไหน ก้าวกระทบก้าวนั้นมันจะเลือนเลือนพล่าพล่าไป กลายเป็นความฟุ้งซ่านในหัวขึ้นมาแทนเหมือนกับตอนแรกเนี่ยเราอยู่ในหุ่นนะอยู่ในโพรงอะไรว่างๆใสๆเสร็จแล้วมีภาวะขุ่นๆอะไร ผุดขึ้นมาแทน นะ พอรู้ได้อย่างที่มีสมาธิมีความ มีจิตมีที่อ่อนโยนเป็นพื้นฐานเนี่ย ไอ้ฝุ่นฟุ้งที่มันผุดพรายขึ้นมา มันจะกลายเป็นแค่ของชั่วคราวที่ ผุดขึ้นมาแล้วไม่ติดจิตไม่ย้อมจิต ไม่ครอบงำจิต มันจะอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็หายไปให้ดู เสร็จแล้วไอ้เท้ากระทบที่มันยังคงเป็นศูนย์กลางสติอยู่เนี่ยมันก็ไม่หายไปไหนแต่มันจะกลับมาชัดขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ มันจะ เป็นไปแบบเป็นขั้นเป็นตอนเพราะฉะนั้นคำตอบนะครับ ถามตัวเองว่าณขณะนั้น ความฟุ้งซ่านหนาแน่นจนกระทั่งเราไม่สามารถรับรู้เท้ากระทบได้ง่ายๆหรือเปล่าถ้าหากว่าความฟุ้งซ่านหนาแน่นนะเราต้อง เอามันลงให้ได้ก่อนนะครับแล้ววิธีเอามันลงเนี่ยไม่ใช่ไปเร่งรัดให้ได้ภายในนาทีเดียวอาจจะหมายถึงการที่เราค่อยๆรู้ไปเรื่อยๆนะรู้เท้ากระทบไปเรื่อยๆโดยที่ไม่เร่งร้อนนะจนกระทั่งเห็นว่าการกระทบ ที่มันเกิดขึ้นทีๆเนี่ยมันมาแย่งพื้นที่ความฟุ้งซ่านได้เองความฟุ้งซ่านเบาบางลงแล้วเราถึงมาพิจารณาความไม่เที่ยงของความฟุ้งซ่านนะครับ